สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุยประสาคนตรังนะคะกับดิฉันสายชนธรรมกุลค่ะและวันนี้นะคะดิฉันก็พาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเกี่ยวกับการดำน้ำนะคะซึ่งจังหวัดตรังของเรามีธรรมชาติที่สวยงามและเรื่องของการดำน้ำนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะซึ่งตอนนี้เขาก็นั่งอยู่แล้วค่ะไปพบเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณพลสิริสุภศรีนะคะหรือขอเรียกว่าครูวอดแล้วกันนะคะเป็น
ครูวอร์ดครับเรียกง่ายๆครูวอร์ดกันนะครับ
นักดำน้ำอิสระของจังหวัดตรังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าครูวอดนี่เป็นใครมาจากไหนเป็นคนจังหวัดตรังหรือเปล่าคะ
เออเป็นคนตรังตั้งแต่กำเนิดเลยครับเพราะว่าพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดอยู่ที่นี่หมดนะครับพ่อเมียก็มีพี่น้องด้วยกันห้าคน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนครูก็เป็นคนโตมีน้องสาวสี่ก็เสียชีวิตไปหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังอยู่กับแม่ยังอยู่กับแม่เพราะพ่อเพิ่งเสียได้ประมาณสักสามสี่ปีที่ผ่านมานี่
ค่ะ
นะครับ
ก็ตอนตอนเด็กๆครูวอดเป็นไงคะลักษณะนิสัยของตัวเองตอนเด็กๆคิดว่า
โอ้ยเป็นคนแบบ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากตามภาษาเด็กๆนะครับแต่ว่าเริ่มต้นจากที่คนคนว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
เกิดความกลัวทะเลเกิดความกลัวน้ำจืดนะครับตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ช่วงหนึ่งตอนเด็กๆไปว่ายน้ำที่แม่น้ำท่าจีนด้วยความที่เรา
อืม
เราเราเรากล้าเราคิดว่าเราทำได้แล้วไปอยู่กลางคลองดีกลางคลองของแม่น้ำท่าจีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ว่ายกลับมาไม่ได้มีคนช่วยก็เลยมานั่งคิดเอ๊ะ ทำยังไงจะชนะมันได้
อ่า
ก็เลยเริ่มต้นมาหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิต
ก็เลย มีมีใครสอนว่ายน้ำอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีฝึกเอง
ฝึกเอง
ค่ะ
คิดว่าไม่รู้นะครับธรรมชาติของมนุษย์นะถ้าอยากจะเรียนรู้มันต้องใฝ่รู้ให้เยอะและหาข้อมูลให้เยอะและเปรียบเทียบตัวเองว่าศักยภาพของตัวเองทำได้ขนาดไหน
อืม ค่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งถ้าทุกคนคิดว่า มันจะมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงท้อถอย
อ๋อค่ะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วเหนื่อยไม่เอาแล้วทำไม่ได้
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาในการทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของจุดมุ่งหมายที่เราจะทำให้ได้
ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยตอนเด็กๆคือ